สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวภาพยนตร์ Fast and Feel Love เร็วโหดเหมือนโกรธเธอ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ลำดับล่าสุดของคุณเต๋อนวพลนะฮะ เป็นหนังเรื่องที่ตอนแรกผมดู teaser ดู trailer นะครับ ผมคิดว่าหน้าหนังน่าจะหลอกเรา ผมเทียบกับเมื่อก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์เป็น How to ทิ้งอะไรพวกเนี้ย พอไปดูตัวหนังจริงอ่ะ มันคนละอย่างกับ trailer เลย ผมก็คิดคิดว่าอย่างนั้นว่าคุณเต๋อจะหลอกเราหรือเปล่าด้วย trailer โดยการนำเสนอแบบ parody ออกแนวปั่นๆ แต่พอไปดูหนังจริงๆฮะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ครั้งนี้เขาไม่ได้หลอกเราเลย trailer มายังไงนะฮะ ตัวหนังจริงๆก็เป็นอย่างนั้นเลย Fast and Feel Love นะครับ ผมถือว่าเป็นปฐมบทหนัง rom-com ยุคใหม่ของ GDH เลย ซึ่งคำพูดนี้ไม่เกินจริงครับ ถ้าเราลองย้อนไปดูนะฮะ ผลงานก่อนหน้านั้นมันก็จะเป็น rom-com แบบเดิมๆอยู่ แบบสมัยกลิ่นอายเดิมๆ เหมือนที่เคยเป็นใน GDH นะครับ แต่พอเป็น Fast and Feel Love อะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลย มันเป็นสูตรสำเร็จของ GDH ครับ แล้วก็blend รวมกับสไตล์ของคุณเต๋อนวพล แล้วก็ออกมาเป็นเรื่องนี้ ซึ่ง Fast and Feel Love นะครับ ถือว่าเป็นผมว่าเป็นหนังตลกหนัง Feel Good ยุคใหม่ของ GDH เลยก็ว่าได้ ด้วยความที่เรื่องนี้มันเป็นรสชาติที่แปลกใหม่ครับ แต่ก็มีกลิ่นอายที่เราคุ้นเคยอยู่ และสิ่งที่ผมชอบคือเรื่องนี้มัน clean มากฮะ มันไม่มีมุกตลกแบบมุกเหยียด มุกคุกคามทางเพศ เหยียดสังขาร เหยียดชาติพันธุ์ เหยียดอะไรอื่นๆที่มันเคยมีมาครับ ผมว่ามันเป็นแบบหนังตลกปัญญาชนเลยก็ว่าได้ ดูได้เพลินๆ แล้วคุณก็ไม่ต้องมากระอักกระอ่วนกับมุกอะไรพวกนี้ และเรื่องนี้นะครับก็เข้าสู่สำเร็จของ GDH เลย แต่ว่าเป็นสูตรสำเร็จที่มีการปรับปรุงนะครับให้เข้ากับยุคกับสมัย แล้วก็ปรับให้เข้ากับสไตล์ผู้กำกับอย่างคุณเต๋อนวพล องค์ประกอบมันจะมีหนังฮาฮะ มันมีความตลกมีความ comedy แล้วก็จะมี part ซึ้ง part ดราม่า แล้วก็ลงท้ายตอนจบด้วยความ feel good นะครับ ซึ่ง สาม อันเนี้ยผมว่าเป็นองค์ประกอบของหนัง GDH คือต้องย้อนไปตั้งแต่สมัย GDH เลยก็ว่าได้ มันมีองค์ประกอบแบบนี้ ซึ่งเขาทำออกมาได้กลมกล่อมครับ ก็เลยทำให้มีแฟนๆ มากมายอ่ะตกหลุมรักแล้วก็เป็นแฟนหนัง GDH ผมบอกเลยฮะเรื่องนี้เป็นหนังที่แบบฮาแบบสุดโต่งมากๆ มันฮาในส่วนของความ parody ครับ มัน parody หนังฮอลลีวูดดังๆ หลายเรื่องเลย คือส่วนตัวผมอะผมไม่ได้ดูหนังฝรั่งเยอะนะครับ ผมอาจจะพลาดไปบางเรื่องบ้าง อาจจะไม่ get บ้าง แต่ที่รู้แน่ๆ มันก็จะมีJohn Wick Taken หรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะฮะ แล้วก็มี Parasite คืออันนี้คือจุดฮามากๆ ในโรงคือขำแบบขำกันดังลั่นเลยครับฉากนี้ สุดท้ายก็คือตามชื่อหนังเลยครับ Fast and Feel Love มีการ parody Fast and Furious ซึ่งจุดนี้ก็ฮามากๆเช่นกัน ซึ่งเขาทำออกมาได้แบบลงตัว แล้วก็ไม่ได้ดูเยอะดูล้นจนเกินไป ดูแบบพอดีพอดีแล้วก็มันไม่แป๊กอะ่ะ ดูแล้วมันก็ฮาคือในโรงอ่ะเราได้ยินเสียงฮาแบบตลอดเวลาเลยครับ ถ้าเป็นหนังฝรั่งคุณก็จะนึกถึง feel แบบพวก Scary Movie อะไรอย่างเงี้ย Fast and Feel Love นะครับเป็นหนังที่ production ดีมากๆ มีความอินเตอร์มากๆครับอย่างกับหนังฮอลลีวูดส่วนหนึ่งนะครับผมว่าเรื่องนี้ที่ production อะไรมันดีภาพมันออกดูแนวอินเตอร์มากๆ มันน่าจะมาจากที่ตัวหนังส่วนใหญ่จะออกแนวแบบ parody มันก็เลยต้องทำภาพแล้วก็ mood and tone อ่ะให้คล้ายแล้วก็มีความใกล้เคียงกับหนังเรื่องนั้นๆ คือสไตล์ภาพมันเป็นแบบพวกหนังฝรั่งที่เราเคยดูเลยอะ production ดีมาก โดยเฉพาะฉากที่เป็นเด็กต่างประเทศ เป็นตัวละครต่างประเทศนะครับ ซีนนั้นน่ะผมว่ามันได้ inspire มาจากหนังต่างประเทศเลยแหละ การ grading มุมภาพอะไรต่างๆ นานาบทพูด ซึ่งคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นการ tribute หนังต่างประเทศพวกนั้นมากกว่านะครับ เพราะว่าในงานแถลงข่าวคุณเต๋อบอกว่ามันไม่ได้เป็นการ parody มันออกเป็นแนว tribute อะไรมากกว่านะครับ ผมก็เลยคิดว่าก็น่าจะเป็นการ tribute ในส่วนของงานภาพ และมุกในเรื่องนี้นะครับผมว่าก็เป็นทีเด็ดอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นมุกที่ค่อนข้างจะมีสไตล์มีเอกลักษณ์ความเป็นคุณเต๋อนวพลมากๆนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่ในพวกหนัง GDH หนัง GTH อะไรพวกนี้ คือถ้าย้อนไปตอนฟรีแลนซ์นะครับ มันก็ยังไม่ได้แบบนำเสนอตัวเองว่าเป็นหนัง comedy ขนาดนั้น แต่เรื่องนี้ชัดเจนมาก มันขายความเป็น comedy แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วมุกตลกต่างๆอ่ะมันผมว่ามันค่อนข้างจะ create situation เหตุการณ์ต่างๆ ในเรื่องที่มันสร้างให้เกิดความตลกอ่ะ มันค่อนข้างจะเป็นความแปลกใหม่ แล้วก็เป็นลายเซ็นเฉพาะตัวของคุณเต๋อนวพล ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับมันฮาแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหยียดใคร มันก็ไม่ได้ bad เป็นความฮาแบบใสๆ clean ๆบริสุทธิ์ แต่เราดูแล้วเราก็ยังฮาแบบปวดท้องท้องแข็งอะไรได้อยู่อะมันขำด้วยตัวมุกของมันจริงๆ ด้วยเหตุการณ์ที่มันเกิดของมันจริงๆนะครับ ซึ่งผมก็ชอบในจุดนี้มากๆ เมื่อก่อนผมเคยพูดไว้นะครับว่าฟรีแลนซ์เป็นผลงานที่ mass ที่สุดของคุณเต๋อนวพล แต่พอ Fast and Feel Love ได้เข้าฉายนะครับ แล้วผมก็ได้ไปดูฟรีแลนซ์นี่ถูกโค่นอันดับนะฮะ กลายเป็น Fast and Feel Love เป็นหนังที่ mass ที่สุดไปแล้วนะตอนนี้ ใครที่ติดภาพหนังคุณเต๋อนวพลนะครับ ว่าแบบเออต้องดูยากเข้าใจยากฮิปสเตอร์ดูแล้วงงอะไรวะเนี่ย ไม่มีแล้วเรื่องนี้คือดูง่ายเลย ดูง่ายตามสไตล์ของหนัง GDH ที่คุณเคยดูเลย เสพง่ายเข้าใจง่าย แต่มันก็จะมีความเป็นสไตล์ของคุณเต๋อนวพลอยู่ การ acting ของตัวละครที่เป็นลายเซ็นของคุณเต๋อนวพลที่ค่อนข้างจะนิ่งนะครับ หน้า dead พูดแบบน้ำเสียงแบบ monotone ก็ยังมีอยู่นะครับในเรื่องนี้ แต่ว่าถือว่าน้อยมากๆถ้าเทียบกับเรื่องอื่น แล้วผมว่าใน Fast and Feel Love อะตัวละครอะค่อนข้างจะมี energy อะเยอะที่สุดแล้วนะ ถ้าเทียบกับตัวละครในหนังเรื่องอื่นๆของคุณเต๋ออะคือมันจะเหมือนคน energy ต่ำนะแต่จริงๆไม่ใช่เขาดีไซน์ให้มันเป็นอย่างนั้น แบบพูดสวัสดี แล้วก็ dialogue คำพูดแปลกๆ แต่เรื่องเนี้ย มันมี energy มากขึ้น มันมีความเป็นธรรมชาติเหมือนหนังทั่วไปมากขึ้นแล้ว แต่ว่าลายเซ็น dialogue บทพูดอะไรก็ยังมีความเป็นคุณเต๋ออยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เข้มข้นเท่าหนังเรื่องก่อนๆของเขาเท่านั้นเอง เรื่องนี้นะครับผมพูดได้เลยนะครับว่านักแสดงมีส่วนสำคัญมาก ที่ทำให้หนังเรื่องนี้ออกมาดีแล้วก็สนุกด้วยพลังการแสดงของคุณนัทนะครับที่เล่นเป็นเกาก็คือพระเอกอะแหละคือแบบผมว่าเป็นตัวแบกเลยนะเล่นดีมากเล่นแบบ comedy ได้ถึงมากๆนะครับส่วนคนอื่นในเรื่องก็แสดงได้ดีครับคุณญาญ่าอะไรก็แสดงดีตามมาตรฐานของเขา ส่วนอีกคนนึงครับที่ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับและเขาก็เป็นนักแสดงใหม่ก็คือคุณโปเต้ฮะที่รับบทเป็นเมทัลเขาเป็นนักแสดงใหม่ครับอาชีพของเขาจริงๆเขาเป็นผู้กำกับโฆษณาแต่อีกมุมนึงนะฮะผมก็เข้าใจอยู่ว่าทำไมเขาแสดงออกมาดีก็เพราะว่าเขาอยู่กับวงการพวกนี้มานานครับเขากำกับคนอื่น มันก็น่าจะมีจุดเชื่อมโยงที่ทำให้เขาสามารถ get อะไรบางอย่างเกี่ยวกับการแสดงอะไรได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็แสดงออกมาได้ดีเลยออกมาทีไรก็ฮาคนดูชอบใจนะครับแล้วก็ผมบอกเลยว่าค่อนข้างแย่งซีนมากๆ เอาจริงๆอ่ะผมว่าเด่นกว่านางเอกด้วยซ้ำนะครับ Fast and Feel Love นะครับเป็นหนังที่จังหวะเร็วที่สุดเท่าที่คุณเต๋อเคยทำมา ก็เป็นอย่างที่เขาเคยบอกไว้ก่อนหน้านั้นนะครับมันเป็นหนังแอคชั่นในชีวิตประจำวันแล้วพอเข้าไปดูจังหวะ timing ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมันเร็วมันฉึบฉับมุมภาพแบบปุ๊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 บ สับไปสับมาอย่างรวดเร็วแล้วถ้าเทียบกับเรื่องก่อนๆนะครับอย่างฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์ก็ไม่ได้จังหวะ timing เร็วเท่านี้นะครับ แต่ถ้าย้อนไปผลงานก่อนหน้านั้นนะครับ How to ทิ้งอันนี้ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยค่อนข้างจะไปทางนิ่งเนิบเนิบเน้นอารมณ์เน้นดราม่าแบบจัดๆมาพูดในส่วนของงานภาพกันบ้างนะครับข้อนั้นนั้นนะครับที่ผมบอกว่าหนังเรื่องนี้มีสไตล์ที่แบบค่อนข้างอินเตอร์มีความเป็นหนังต่างประเทศเป็นหนังฮอลลีวูดมากๆซึ่งนอกเหนือจากสไตล์ภาพที่มีความอินเตอร์นะครับลูกเล่นนะครับเทคนิคต่างๆที่ใส่มาเกี่ยวกับงานภาพก็ค่อนข้างจะหวือหวาพอสมควรนะครับ เป็นเทคนิคที่ผมว่าเขาน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังหลายเรื่องนะฮะน่าจะเป็นหนังที่คุณเต๋อชอบมาแหละ ที่ผมสังเกตได้มันมี step printing นะครับที่เป็นเทคนิคภาพที่เป็นของคู่กันกับคุณหว่องกาไวครับที่มันจะเป็นภาพแบบ motion ที่แบบกระตุกกระตุกกระตุกภาพจะดูกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับมี step printing แล้วก็มีเทคนิคอื่นๆอีกซึ่งในช่วงในท้ายของเรื่องอ่ะมันจะแบบอัดพวกนี้มาเต็มมากๆครับเทคนิคของภาพซึ่งผมชื่นชมนะครับมันออกมาดีเลยแหละดูสวยงามดูหวือหวาแต่ว่าในความคิดส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ ลายเซ็นความเป็นคุณเต๋อมันดูจางลงแบบเห็นได้ชัดเลยแต่ว่ามันกลับกลายว่ามีกลิ่นของความเป็น GDH ชัดขึ้นมา ถ้าเทียบกับหนังเรื่องอื่นของคุณเต๋อที่ทำกับ GDH นะครับ ย้อนไปตั้งแต่อ่า How to ทิ้ง Freelance อะไรอย่างเงี้ย คือสองเรื่องนี้มันเป็นลายเซ็นของคุณเต๋อที่ชัดเจนกว่าเรื่องนี้มากๆ Freelance น่ะถึงมันจะเป็นหนังที่ค่อนข้างจะดูง่ายนะครับแต่ว่าลายเซ็นคุณเต๋อความเป็นคุณเต๋ออะไรก็ยังชัดเจนมากๆอยู่ มีความเป็น GDH เท่าที่ผมสังเกตนะ เท่าที่ผมรู้สึกอ่ะมันน้อยนะ น้อยมาก แต่ยิ่ง How to ทิ้ง โอ้โห อันนี้แบบความเป็นคุณเต๋อแบบเข้มข้นจัดๆเลย ผมถือว่า How to ทิ้งอ่ะเป็นหนังที่แบบ art ที่สุด อินดี้ที่สุดในค่าย GDH ที่เคยทำมาแล้วนะอ่ะถ้าย้อนไปสมัย GDH เลยก็ก็ยังนับอยู่ว่าเป็นหนังอินดี้ที่สุดนะครับ How to ทิ้งเนี่ยด้วยสไตล์ภาพอะที่มันเป็นไม่ได้เป็นแบบ widescreen นะครับ มันเป็นแบบจอ square เป็นสี่เหลี่ยมอะแล้วบรรยากาศของหนังที่ค่อนข้างจะเงียบมากๆ ผมบอกเลยฮะ ใครแบบนอนน้อยมาหลับแน่นอน ซึ่งมันเป็นแบบเป็น pattern แบบหนังอินดี้หนัง art เลยในสไตล์ของ How to ทิ้งนะครับ แต่พอมาเป็น Fast and Feel Love นะครับ เรื่องนี้ก็คือต่างจาก สอง เรื่องนั้นอย่างสิ้นเชิง อันนี้คือ mass จัดๆเลย แต่ก็ยังมีความเป็นคุณเต๋ออยู่ สไตล์มุกแบบคุณเต๋อ dialogue แบบคุณเต๋อนะฮะ ก็ยังมีลายเซ็นของเขาอยู่แต่มันจางลง ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นหนังที่ดีเรื่องนึงแหละ แต่สำหรับผมอะผมชอบความเป็นคุณเต๋อในหนังเรื่องก่อนๆของเขามากกว่าเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกว่า Fast and Feel Love มันแย่นะแต่ความส่วนตัวผมชอบแบบเรื่องก่อนๆมากกว่า ความเป็นตัวเองของคุณเต๋อที่มันเข้มข้นกว่านี้ฮะ GDH นะครับต้องยอมรับว่าเป็นค่ายหนังที่ผมว่ากลยุทธ์การวางแผนอะไรเขาทำมาดีนะ คืออย่างที่ทราบกันถ้าพอบอกว่าเป็นหนังตลกหนังอะไรของ GDH สมัยนี้คือคนก็ผมว่าแฟนคลับก็ยังเยอะอยู่นะ แต่ว่าถ้าเป็นคนรุ่นใหม่คนเจนใหม่อะมันก็จะขายไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่ามันเดิมๆซ้ำๆอ่ะ ซึ่งมันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะที่ GDH GDH ทำแบบแนวเนี้ยติดกันอ่ะ เป็นแบบเป็น pattern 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 ทำแล้วได้ตังค์ทำได้ตังค์ต่อกันหลายเรื่องไงแต่ผมเข้าใจนะทำแล้วได้ตังค์อ่ะเขาก็ต้องแบบเน้นทำอย่างนี้มาเยอะๆอ่ะแต่พอทำมาเยอะๆคนก็เริ่มเบื่อ คนก็เริ่มแบบเฮ้ยนึกอะไรไม่ออกก็ทำหนังตลกหนังผีอยู่แค่นี้เหรออะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้ฮะเป็นการวางแผนที่ดีคือ Fast and Feel Love อ่ะมันจับกลุ่มคนรุ่นใหม่แบบเต็มๆเลยนะ target เขาคือคนรุ่นใหม่อ่ะตั้งแต่การเลือกใช้คุณเต๋อ นวพลเป็นผู้กำกับแล้ว ถ้าพูดว่าเป็นขวัญใจวัยรุ่นก็ว่าได้นะครับ แต่สำหรับผมนะครับ Fast and Feel Love ก็ไม่ใช่หนังที่จะดีไปซะหมดนะครับ มันก็จะมีจุดที่เราแอบรู้สึกติดขัดนิดนึง ใน part ของความดราม่าของความสัมพันธ์ที่ผมคิดว่ามันน่าจะมีเยอะกว่านี้เข้มข้นกว่านี้ขยี้ให้มากกว่านี้หน่อยอ่ะคืออันนี้มันเป็นแบบมันมีเป็นความ comedy เป็นการแข่งขันของตัวพระเอกอ่ะเยอะมากๆ ซึ่งก็ถูกครับ part นั้นมันต้องเยอะอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นผมว่ามันเป็นแกนหลักของเรื่องนะแต่ว่า part ความสำคัญอ่ะมันก็น่าจะเยอะกว่านี้นิดนึงนะถ้าขยี้หรือว่าเน้นให้มันมากกว่านี้หน่อยอ่ะผมว่ามันก็น่าจะโอเคกว่านะครับสำหรับผมนะแล้วก็ตอนจบนะครับผมคิดว่ามันยอมง่ายเกินไป อันนี้ไม่รู้จะเป็นการ spoil หรือเปล่านะครับ แต่มันจะมีจุดหนึ่งมันยอมง่ายเกินไป คือแบบฝ่าฟันต่อสู้กันมาทั้งเรื่องนะฮะแล้วตอนสุดท้ายมันก็ดูแบบยอมง่ายๆเหมือนมันหาทางลงไม่ได้ครับแล้วผนวกกับเวลาของหนังมันเหลือน้อยแล้วเขาก็เลยเลือกจบแบบนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตของผมนะฮะหรือไม่มันน่าจะมีเหตุผลรองรับอะไรที่มากกว่านี้นิดนึงอะครับเออมันจะได้ทำให้เราแบบอ๋อเออพอเก็ตได้อะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยคือพอมันให้เวลาน้อยมันก็ดูแบบเหมือนรีบๆให้จบอะครับก็สำหรับ Fast and Feel Love นะครับผมว่ามันเป็นหนังโรแมนติกคอมเมดี้ที่แบบสร้างความบันเทิงได้ดีเลยแหละ ตลกมากฮาแบบสุดโต่งเลย ในการ parody การใช้มุกอะไรต่างๆการสร้างสถานการณ์ต่างๆให้เกิดความตลกอะ มันทำได้ดีมากฮะคุณได้ความบันเทิงถ้าคุณหวังจะไปคลายเครียดอะหนังเรื่องนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนแล้วก็ผมว่ามันก็มีการสอดแทรกเกี่ยวกับชีวิตของคนวัยสามสิบสังคมการเมือง แซมอยู่หน่อยๆแต่ว่าสำหรับผมนะครับบาง dialogue มันก็ดูแบบเออมันยัดเยียดไปนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกติดขัดอะไรขนาดนั้นนะครับโดยรวมนะครับหนังเรื่องนี้ก็อยู่ในมาตรฐานระดับของหนังคุณเต๋อนะฮะดูได้ดูเพลินๆแล้วคุณก็ไม่ต้องกระอักกระอ่วนกับมุกที่เหยียดเพศเหยียดรูปร่าง ตลกสังขาร body shaming คุกคามทางเพศไม่มีอันนี้คือแบบเออดูเพลินๆดูตลกตลกได้แบบสบายใจเลยก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมให้ หกจุด เจ็ด เต็มสิบคือหลายคนนะครับชอบมาบอกผมอ่ะหนังดีทำไมให้น้อยจัง คุณอย่ามายึดติดที่ตัวเลขที่ผมให้นะฮะคุณดูที่ผมพูดดีกว่าแล้วความเป็นจริงอ่ะคุณควรจะไปดูเองด้วยซ้ำคุณอย่าเอาความคิดผมมาเป็นบรรทัดฐานของทุกสิ่งนะฮะบางทีความชอบเราอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ที่ผมให้เป็นทศนิยมนะครับผมคิดว่ามันจะได้ให้คะแนนได้ละเอียดขึ้นคือสำหรับผมอะถ้าคะแนนเกินหกก็ถือว่าเป็นหนังที่ค่อนข้างดีนะแล้วก็ไม่จำเป็นครับว่าคุณต้องอายุสามสิบขึ้นไปคุณถึงจะดูเรื่องนี้ได้อินนะฮะ ผมอายุยี่สิบห้านะฮะหรือคุณอาจจะเด็กกว่านี้คุณก็สามารถได้รับความบันเทิงจากหนังเรื่องนี้ได้เต็มที่เหมือนกันก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะใครไปดู Fast and Furious มาแล้วรู้สึกยังไง คุณให้กี่คะแนนสามารถพิมพ์ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ